ขยับมาดูเรื่องนี้ค่ะทางผู้บริหารของ MONONext นะคะได้ให้การต้อนรับผู้เข้าอบรมหลักสูตรการบริหารรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมภาครัฐร่วมภาคเอกชนรุ่นที่ 12 ค่ะซึ่งมาเยี่ยมชมทั้งเรื่องของการทำงานการผลิตคอนเทนต์ข่าวและความบันเทิงแบบครบวงจรค่ะ คุณเนตรพนิษฐ์โพธารากุลประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตรายการและผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ช่อง mono29 และคุณหทัยทิพย์หมัดจุ้ยผู้อำนวยการธุรกิจดูหนังออนไลน์บริษัทโมโนสตรีมมิ่งจำกัดหรือโมโนแม็กซ์ให้การต้อนรับคณะผู้บริหารและผู้เข้าอบรมหลักสูตรการบริหารรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมภาครัฐร่วมภาคเอกชนรุ่นที่ 12 หรือหลักสูตรบรอ.ซึ่งเดินทางมาศึกษาดูงานเพื่อชมภาพรวมการดำเนินธุรกิจภายใต้บริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนและบริษัทในเครือรวมทั้งสถานีโทรทัศน์ช่อง mono29 ในโอกาสนี้คณะผู้เข้าอบรมได้เยี่ยมชมสถานที่การทำงานในส่วนต่างๆและได้รับชมการจัดรายการสดกับรายการข่าวพร้อมบวกด้วยค่ะ
เมื่อวานนี้ผมเองนะฮะแล้วก็คุณเป็กกี้ศรีธัญญาก็ต้อนรับนะฮะทางด้านของคณะนะฮะผู้เข้ารับการอบรมด้วยก็ได้มาชมงานเพราะว่าตอนนี้ทางบริษัทโมโนเน็กจำกัดมหาชนนอกจากมีทั้ง
ค่ะ
mono29 นะครับก็มีทางด้านของโมโนแม็กซ์ด้วยนะฮะแล้วก็เรามีคอนเทนต์ที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นทั้งหนังทั้งภาพยนตร์ซีรีส์รายการข่าวนะครับรายการบันเทิงต่างๆรวมไปถึงแน่นอนเรื่องของฟุตบอลนะฮะพรีเมียร์ลีกและ
ค่ะ ค่ะ
FA ครับที่กลางปีนี้ท่านผู้ชมจะได้ชมกันอย่างแน่นอนนะครับ